สวัสดีค่ะ Hello everybody. Nice to meet you. I come from ต่างประเทศ Today I really เอ่อต้องการภูมิใจเสนอเหล่าบรรดา เอ เอฟ หก ที่เพิ่งออกมาจากบ้าน และได้ไปพังงาด แสดงตามที่ต่างๆ ให้ทุกคนในประเทศไทยได้เห็นกัน และวันนี้เราจะมาแสดงพลังของมวลชนผู้รัก เอ เอฟ หก ด้วยกัน ขอเสียงให้กับคุณแจซอน โอ้ ขอเสียงให้กับนิวตี้ ขอเสียงให้กับคุณแม็ก ชายหนุ่มคนเดียวของเรา ขอเสียงให้กับแท็บบี้ ขอเสียงให้กับ ใครอะเหลือใครอะ เหลือใครอะคะ ขอเสียงให้กับอิก ขอเสียงให้กับใครกัน ขอเสียงกับซานี่ค่ะ แล้วนี่ใครอ่ะ ขอเสียงให้ดูด้วยได้ไหมคะ Thank you very much นะคะ ก็เอาอีกครั้งหนึ่งขอเสียงให้ทุกคนเลย วันนี้นะคะ พร้อมไหมคะที่เราจะมาเป็นสักขีพยานในการคอนมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่า ข้างหลังจะพร้อมแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะพร้อมนั้น หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ทำได้ทุกสิ่งต่อมานิ่งจะกลายผู้ตาก็ตบมือพลัน ขอนิดนึงขอนิดนึงเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาฟัง เอ เอฟ หก ทุกคนนะคะร้องเพลงกันแต่ตอนนี้ขอคุยอีกแป๊บนึงนะ ขอคุยอีกแป๊บนึงนะ ขอคุยอีกแป๊บนึงนะคะ จ้าชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งค่ะ เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆแล้วอยากจะร้องให้ทุกคนในที่นี้ได้ฟังกัน ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ฟังหรือไม่เคยได้ยินแต่เพลงนี้ดังมากๆสำหรับซาร่านะคะ เชิญชมและเชิญฟังได้เลยค่ะ วันนี้เราได้มารวมกัน ในที่บัตเตอร์บัตเตอร์ ทำอะไรด้วยกัน โว้เย่ เราจะมา ดูมินิคอน ของ เอ เอฟ หก กันนะ หวังว่า จะได้เสียงกรี๊ดดังๆ ขอบคุณค่ะ งั้นขอเสียงตบมือให้กับ เอ เอฟ หก ค่ะ